สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกทุกท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับ วันนี้นาโคกหินแห่ได้เดินทางมาหนองอ่างทองหมายซ้ำหมายเดิมนะครับผม กับเจ้าอ่างตัวใหม่ครับทุกคน ทุกท่านครับผม วันนี้หมายก็สภาพหมายก็เป็นเป็นป่ากระถินนะครับผมสายรอบๆเนาะทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มาเจ็บหมายเดิมซ้ำวันนี้ก็เอาเจ้าอ่าง ตัวใหม่ครับออกหมาย อ่าตัวใหม่ตัวเก่าได้ย้ายค่ายไปอยู่นครสวรรค์นะครับหมายนี้ ก็ย้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนที่คอมเมนต์มาถามผมว่าอาจารย์แบ่งไหม ก็ สรุปว่าไปอยู่นครสวรรค์เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงใหญ่ออกลากๆหน่อยครับผมตัวนี้ ไม่รู้ว่าอ่างกี่คำก็ติดตามรับชมกัน ครับผม ครับผม เจ้าอ่างก็เดินทางมาวันแรกวันนี้ผมก็มาเช็คดูนะครับผม เจ้าอ่างตัวนี้เป็นเจ้าอ่างพี่แอ้บางบัวทองนะครับผม เขาสั่งให้ช่อง YouTube นาโคกแห่หาให้หน่อย อ่างหนุนอ่างจัดให้อย่างคำขอครับผม เนี่ยครับเอามาใหม่ก็เช็คให้แกดูว่า คารมอ่างจริงไหม ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม กับช่อง YouTube นาโคกแห่ก็สวัสดีทุกท่าน ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเหยียบหลังพะเนียดพี่น้องคงได้ยินในคลิปนะครับผม ในคลิปตามคลิปเลยนะครับผม คือวันนี้กล้องไม่ตัดครับ <laughs> นกรู้พะเนียดครับวันนี้เอาได้ฝึกซ้อมพอช่วงเย็นๆเนาะครับทุกท่าน ช่วงอากาศดีๆยามเย็นสี่ห้าโมงเย็นครับผมขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผม